สวัสดีค่ะ คุณแม่หนูๆน้องๆทุกคนนะคะ นี่คือแม่น้องแอน
Twin Channel!
ช่องของเราจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคุณแม่ที่อาศัยในต่างแดนนะคะ แล้วก็ดูแลลูกแฝด2คน จะเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวนะคะ ว่าเราทำอะไรกันบ้างอะไรกันบ้าง แล้วก็มีน้องหมาอยู่หนึ่งคน ชื่อว่าไอวี่ใช่ไหมลูกอาฟินนันคายแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
I am Finn Swatikwa. I'm 7 years old and I'm from Finn Kai the Channel.
โอ เค
And there's 14 subscribers.
<laughs> 14 subscribe 14 คนติดตามใช่ไหมลูก โอ้เยอะมากเลย แม่ภูมิใจมากๆ อ่ะ แล้ว you who are you?
สวัสดีครับ I am Kai from Finn and Kai Channel. I'm 7 years old, but 2 minutes younger than Finn. He's 2 minutes older.
Yeah. แล้ววันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราทำคลิปกันใช่ไหมลูก เราก็จะมาเล่นเกม เกมอะไร เกมแรกคือเกมอะไร
The first game, you have to carry a ball between your knees and then walk to a basket and drop it in with your knees and the time,
In one minute 1 นาทีใช่ไหมลูก
yeah.
ว่าคนไหนจะเป็นผู้ชนะ แต่ว่าแม่จะให้ฟินกับคายอยู่ทีมเดียวกัน แข่งกับแม่ว่าลูกสองคนอยู่ด้วยกัน แล้วก็แม่คนเดียวเนี่ย ใครจะเป็นคนชนะใช่ไหมลูก
We're going to win $20, whoever's the winner.
โอเค the prize
But it only counts $20 in the last one, not the other ones.
โอเค
Only the last one.
โอเค We gonna start it
Right
right
now!
now. เราจะเริ่มเกมกันเดี๋ยวนี้ด้วยเวลา 1 นาทีใช่ไหมลูก เอาที่โอเว่นแล้วนะคะ เวลา 1 นาที Let's start it right now.
Tippy toes. Mama, tippy toes.
I gonna be a champion bro. เอามืออย่างนั้นนะแพ้เลย แม่บอกแล้ว no one's win again me
Okay, give that to me.
แม่ จะต้องชนะ One at a time.
One in.
ถ้าคนไหนทำสองลูกทีหนึ่งผิดกฎหมาย
God, I only got one out.
โอ้ยเหนื่อยมากๆ เกมก็จบไปแล้วนะคะหนึ่งเกม
I have one.
นี่แม่มีกี่ลูก 2 4 6
I got some Seahawk.
I have one.
one two three four five six ball.
And my turn.
ฟิน no ฟินไม่ได้มีหกไม่ได้มี six ball ไม่ได้มีหกลูกเลย แม้จะเห็นในวิดีโอเลยว่าฟินมีกี่ลูก Tell the truth.
I think I just got five. But when Kai comes in,
ขายได้กี่ลูกลูก
One.
One. <laughs> ฟินได้ห้า
Win!
1, 2, 3, 4, 5.
First game, who is the winner in the first game? แม่ชนะ First game.
Yahoo!
เกมที่ 2 ก็คือใช้สปาเกตตี้นะคะ เอาปากคาบ แล้วก็เอามักกะโรนีใส่เข้าไป ในเวลา 1 นาที ว่าคนไหนจะชนะนะคะ เราจะเริ่มเร็วๆนี้ เดี๋ยวแม่น้องไปเซตเวลาก่อนนะคะ ก็คือใช้เวลาที่ oven โอเค Start it right now. ไม่มีใครสู้ไม่ได้ แม่เป็น นี่เอาอันอื่นสิ
Mommy wins!
Mommy win. How many I have?
4.
I have four of those. I have one. How many Finn have? Look. I am the winner. I am the winner.
<laughs>
สองเกมผ่านไปแล้วนะคะ ก็คือแม่น้องชนะทั้งสองเกมเลยใช่ไหมลูก ก็แม่บอกแล้วว่าแม่เป็นแชมเปี้ยน
Are there two more games?
It's two more game หรือว่าไอเกมเดียวดี เหนื่อยยัง
Two more games.
Two more games นะ ก็คือ2-0นะคะ ฟินกับคายอยู่ด้วยกัน แพ้ตลอด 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 ไม่เคยมีความชนะเลย
Let's do the dancing next.
โอเค Next game is
No.
อะไร
Next game is toilet paper.
Toilet paper. โอเค
Yeah! Let's do this!
เกมนี้ก็คือใครที่สามารถเลื่อนกระดาษทิชชู่มาจนถึงแล้วก็แก้วน้ำไม่เปียกกระดาษทิชชู่ไม่ขาดนะคะ จนถึงอันสุดท้ายตรงนี้ก่อนก็คือผู้ชนะใช่ไหมลูก We will start it right now.
No, this
อ่ะ อันไหนของ you?
Start right now.
โอเคหนึ่งสองว้าสิ you ขาด you ต้องเอาใหม่ ฟิน lose แล้ว ฟิน lose คนแรกเลย
Oh.
ยาฮูสีแม่ถึงงานสุดท้ายเลย I am the winner again. <laughs> ไม่มีใครสามารถค่ะทิ้งยาลูกเดี๋ยวเสีย ไม่มีใครสามารถโค่นแชมป์โลกได้ แม่เป็นแชมป์โลก 3 สมัย
What is
ใช่ไหมลูก ยูฮูนี่คือเกมสุดท้ายของคืนวันนี้ใช่ไหมลูก คือเกมอะไร
Yes.
Your last move is your first dance ใช่ไหมลูก ก็คือจะค้างไว้คนที่เต้นต่อจากเราจะต้องทำท่าอย่างนี้ ไอ้นี่จะต้องทำท่าอย่างนี้แล้วก็เต้นต่อไปนะคะ ว่าเป็นยังไง มาเร็ว
Puppy, puppy.
มา We will start it right now.
My turn.
อ่ะ
Don't you know that?
โอเค You need to know who is the winner. อ่ะ Kai first อ่ะ Not the same. Hand like this. โอเค จบเลย เหนื่อยแล้ว
I get the $20!
No, this is the last one.
Alexa, turn off.
โอเค Kai is
No, I mean Kai is the winner.
Yeah, Finn and Kai is the winner.
No.
เพราะว่าแม่เป็นคนออก first. Finn the Kai will get the prize. เท่าไหร่รู้ป่ะลูก
$20.
20
10
ไม่ใช่
10
20 ไม่ใช่ 20 ล้านนะคะ $20 20 บาท <laughs> ชนะหนึ่งใช่ไหมลูก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ What is the most important things to play games?
To always have fun.
And enjoy.
Yeah, แล้วก็ spend time ด้วยกันใช่ไหมลูก ใช้เวลาในครอบครัวนะคะ เล่นกับลูก แล้วก็แสดงความรักกับเขาใช่ไหมลูก It doesn't matter who is the winner, right? We always enjoy. โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะคะก็ please
Like and subscribe.
Like and subscribe and hit the bell.
like and subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะข้างล่างนะคะ เราอยากได้ยินจากเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคลิปในวันนี้นะคะ ว่าเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ bye
Oh, come on.
เอาขึ้นมา
What?
อ่ะ bye, it's okay.
I made
I bye.
it. Bye.
สวัสดีค่ะ.